ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะไม่ให้คนแบบนี้มีที่ยืนในสังคมอีกต่อไป คุณกิติรัตน์ครับ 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 คุณกิติรัตน์โกหกประชาชนแบบนี้ผมต้องการความโปร่งใส
ออกไปรปภอยู่ไหน เรียกรปภมา เรียกรปภมา
บ้านเมืองเป็นแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คุณกิติรัตน์ครับ
รปภออกไป
คุณกิติรัตน์ทำแบบนี้ได้ยังไง
พี่แบบที่สโมสรพอแล้วพอแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอามีเวลาไปมอบสอนไม่มีเวลาไปมอบเงินให้ชาวนาครับพี่ มึงอย่านะมึงอย่านะมึงอย่าดิอย่านะมึงอย่านะ ไอ้เหี้ยมึงอยู่ที่ไหนมึงอยู่ที่ไหน
ไม่ต้องการผม
นัดฟังพอแล้วโอเค
คุณกิติรัตน์ ลาออกไปสักทีนะครับ
โอเคแล้วโอเคแล้วเฮ้ยโอเคแล้ว
คุณกิติรัตน์ลาออกไปสักทีนะครับ
ไม่มีนักบอลคนไหนผูกคอตายนะครับพี่โอเคแล้ว พอแล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอเคแล้วโอเคโอเค โอเคแล้วโอเค
ไม่เอาไม่เอา นัด